ตอนเย็นเนี่ย ตอนเนี้ยกำลังเริ่มเย็นละ ขอบคุณโดนัทครับผม เธอเราเอาสติกเกอร์ เราเอา อันเนี้ยออกไม่ได้ <laughs> หนวดเนี่ย ทำไงดี <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคนเขาตามมา <laughs> อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยหน้าแดงไป มาอันนี้พอได้อยู่เนาะ อ่ะ กลับมาแล้ว จากหนวดไม่มีแล้วนะ แต่เมื่อกี้ก็ว่า เป็นทางของเราอยู่เหมือนกันนะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ขอบคุณกุหลาบครับผม วันพรุ่งนี้จะเดิน ไปที่พัก แต่ไม่แน่ใจว่าเน็ตมีไหม ถ้าเน็ตมีอ่ะ เดี๋ยวจะ พาทุกคนชมวิว ตามทางสักประมาณแบบ 10-15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดินกี่ชั่วโมงคะ นั่งรถไปประมาณ 40 นาทีได้ขึ้นไปข้างบน ทางค่อนข้างคล้ายๆกับปายเมืองไทย แต่บรรยากาศก็คือ เทือกเขาก็คืออลังการที่สุด สวย คล้ายสวิตเซอร์แลนด์ทุกคน คล้ายสวิตเซอร์แลนด์อะไรล่ะ คล้ายสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> หนาวแล้วปากแข็ง เย็นๆแล้วปากแข็งจริงๆเอาเสื้อมาด้วยนะ เอาเสื้อมาเผื่อด้วย เดี๋ยวถ้าหนาวก็เดี๋ยวจะใส่ สวัสดีค่ะคุณหล่อคุณยายน้อยเนอะสวัสดีค่ะคุณสวย สวัสดีค่ะคนสวยทุกคนด้วย โอ้ยไปเที่ยวนอนกี่โมง เอาจริงๆก็นอนแอบแบบเมื่อวานน่ะนอนเยอะ เพราะว่ามันมีอาการแบบเหมือนจะแบบไม่สบาย เพราะมันร้อนแล้วหนาวเลย อย่างเงี้ย มันก็มีแอบแบบว่า เอ๊ะจะป่วยไหมนะ ก็เลยนอนแต่หัวค่ำก่อน แต่วันเนี้ย มาเที่ยวทั้งที่แล้วอะ เราก็จะเก็บ ชั่วโมงไว้ให้เยอะที่สุด น่าจะนอนดึกนะ แต่พรุ่งนี้ออกสายหน่อย กรุงเทพฝนตกทั้งวันเลยเหรอ โอ้โห โอเค แล้วเป็นยังไงกันบ้างอะ ที่นี่แบบฝนปรอยๆ เพิ่งฝนตกหายไปนิดนึง แต่ฝนแบบไม่หนักฝนปรอยๆ เหมือนแบบละอองน้ำอะตัว <laughs> ติดไปก็ดีหนูหล่อมากอ้วนเหรอ ติดหนวดอีกได้ไหม มาดเข้มเหรอ อามา ฉันก็ชอบอยู่นะบางทีว่าไป ได้ไหมคะ เค็งๆเยอะๆนะอ้วม ขอบคุณครับ ได้ได้ได้ คุณเจน คุณเจนเพื่อนเราคุณเจนมาแล้ว คุณเจนสวัสดี Have a nice trip ขอบคุณครับผม อยู่ไกลคนก็คือเสียงดังได้อยู่ไกลคนมาก คุณเจน ไม่ได้เจอคุณเจนนานมากเลย เอาเสียงเล็กเสียงน้อยทำไมอ่ะ แวะมาทักทายทุกคนแป๊บหนึ่งนะ หนวดขึ้นตั้งแต่3 ขวบบ้า หนวดขึ้นตั้งแต่วีที่แล้วเมื่อกี้เลย เสกได้ เป็นคนเสกหนวดได้ <laughs> หุยเดี๋ยวถ้ากลับไทยคุณเจนเข้ามาอีกนะ มาไลฟ์กันนะ <laughs> มาสอนไลฟ์อีกนะ อยากแบบกระเถิบอะอยากแบบ ตอนนี้เป็นอนุบาลอยากขึ้นป.1สอนขึ้นป.1ได้ไหมอย่างเงี้ย <laughs> จะเท่เกินเท่ไหม แบบเนี้ยจะจีบปะ จีบปะ ก็ได้อยู่นะ หัวฟูมากวันเนี้ย ก็คือทั้งขึ้น เขาเดินป่าไปดูน้ำตก โอ้ย <chuckles> เธอแล้วมีสถานที่หนึ่ง สวยมากมันอยู่บนยอดเขาตรงนู้นเหมือนกัน อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า ซึ่งอาจจะเห็นแบบว่าด้านหลังอยู่ อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง เราก็ขึ้นไปตรงนี้ด้วยเหมือนกัน มันจะมีโบสถ์ที่หนึ่งแล้วเป็นลานแบบ ดอกไม้กว้างๆ ทุ่งหญ้ากว้างๆ สวยมาก Yes, I'm in Georgia. เมฆครึ้มอยู่ เออเนี่ยมันเหมือนฝนจะตกเลยอะ แล้วอากาศมันก็เย็นลง จะขึ้นป.1 ต้อง6 ขวบก่อนนะอ้วมเหรอ ถึงแล้ว ฉันให้เลย ฉันลงเลย7 ขวบ ได้ไหม ตอนไข่ย้อยไปเจอกับดากันดานุ้ยทำอะไรอยู่ครับ นุ้ยก็เป็นพยาบาลอยู่ครับ มีคนมาข้างหลังหรือเปล่า เข้าไปแล้ว โอเค โอเค เราปลอดภัยทุกคนเราปลอดภัยแล้ว จะส่งปลาส้มพะเยาไว้ให้ชิม ว้าวว้าว ได้ได้ได้กลับไทยไปเมื่อไหร่ว่ากัน เธอจะส่ง ฉันกินปลาส้มไม่ค่อยเก่งอ่ะ ฉันกินปลาไม่ค่อยเก่งอ่ะ คุณเจนบอกว่าเราเก่งแล้ว จริงหรือเปล่า ใช่หรอ คุณเจน ดีใจนะ <chuckles> มี feedback จากคุณเจนนี่ดีใจนะจ๊ะ แม่ยังเจ็บแผลคลอดอยู่เลยลูก ใช่หรอ คุณแอกนี้ไม่ได้ชื่อจูดจริงเหรอ เพิ่งคลอดเหรอ ขอบคุณของขวัญจากคุณเจนครับ ปลาส้มเดี๋ยวนี้เดียวที่นึกถึงคือแซลมอนอย่างเดียวเลย เออปลาส้มอันเดียวกัน เอออันนั้นก็ปลาส้มเหมือนกัน <chuckles> ปลาส้มอันนั้นก็สู้ตายอยู่ <chuckles> พยายามข่มตานอนแต่ใจมัน ถึงอ้วนลืมตาปุ๊บอ้วนไลฟ์เลย ดีใจนะจ๊ะ ดีใจที่รออยู่แต่ตอนนี้ก็คือดึกแล้ว เธอหลับหลับตื่นตื่นเธอนอนไม่ค่อยหลับหรอ ฮอร์โมนเหรอจ๊ะ <laughs> เธอเป็นฮอร์โมนเหมือนเราเหรอจ๊ะ <laughs> คนละส้มไหมคะ ใช่ คนละส้ม <chuckles> คนละปลาส้มปะโถเอ้ย ปลาส้มแซลมอนกับปลาส้มพะเยาคนละอันกันโถเอ้ย อ๋อ อนุญาตให้นอนแต่ไม่ให้คลาสเปซค่ะ คลาสเปซคืออะไรอ่ะ ปกตินอนตี 4โห นอนสว่างเลยนะ อันนั้นเขาไม่เรียกนอนดึกเลย ดึกไปเลย พี่หายงอน ไม่หายคุณนอทอมไม่หาย เห็นไหม อารมณ์มันขึ้นหนวดขึ้นเลย <chuckles> เห็นไหม มันหนวดมันงอน มันหนวดขึ้นเลย <chuckles> <chuckles> แต่งเสมือนคีนูรีฟเลยหุย ได้หรอ มันหล่อขนาดนั้นเลยหรอว้า แต่มันก็ดูเข้ากับเราเหมือนกันนะ หรือโปเตโต้มันจะเข้ากับเรามากกว่า อันนี้มันจะอยู่ใจกลางเมืองทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถไหมไม่รู้อะแต่เสียงรถมันจะเยอะมากแล้วข้างหลังก็เป็นรถเรา แต่พอหันมาทางด้านเนี้ยวิวมันจะศิวิไลกว่าเยอะเนาะ เออ วันนี้วันศุกร์เขานอน นอนเช้ายังได้เลยปะโถเอ๋ย เออ เธอจะไปเที่ยวยันเช้าเหรอ เธอจะไปทำอะไร อ๋อ กลัวเข้าฝันแล้วพูดอ้อแอ้อดีช้างควบ คืออะไรอะ ยิ่งอยู่บ้านต่างประเทศก็แอบเหมือนจะยิ่งช้า ป้า เห็นหน้าเรา ก็ศิวิไลแล้วเหรอ เห็นหน้าเราที่ติดหนวดใช่ไหม ดูไลฟ์พี่อ้วนยันเช้าได้เลย เอาให้จริงนะ อยู่ด้วยกันนะ <chuckles> คุณเจน มีเพื่อนมาหาเพื่อนมาตามเหรอ ไปแล้วเหรอ ไป
เอ็งจะเดินกลับกับข้าหรือเอ็งจะนั่งรถกลับ อุ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเงาเงา <laughs> เฮ้ยเองหล่อว่ะ
ใช่ไหม
เองมันได้มากกว่าใครเองได้คนพื้นถิ่นที่นี่เลยนะ
หรือยังไง หรือยังไงเปลี่ยนใจยัง
ยังไงวะ เราก็มีหนวดเหมือนกันเธอเห็นไหม
หนวด
อย่า
ผมข้าได้เลยโว้
จักกะจี
ฮัลโหล
นี่
Buongiorno
เราอวดเขาเมื่อกี้ว่าเราไปอันเนี้ยมาไอ้ไหนวะ นี่โบสถ์อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นโหดปะ
ไม่เอ็งชี้อะไร มันไม่เห็นโว้ย
โบยโบสอยู่โน่นโบสอยู่โน่น <laughs>
ใช่ เมื่อกี้ชี้อะไร
เสาไฟมันบัง
เมื่อกี้จิ้มอะไรอยู่
<laughs>
เมื่อกี้ชี้อะไรวะ
ชี้โบชี้เบชี้มั่วไปหมดเลย
ไม่ เมื่อกี้ไม่มีโบส
ไปไหนดิเอาใหม่ดิ นี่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 ไปไหนแล้ววะโบสหายไปไหนอะ ไหน ไปไหน เมื่อกี้ฉันอวดเขาไปแล้วรอบนึงฉัน complete อยู่
นี่
นี่
อยู่ตรงนี้
อ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
อ่ะ
นี่นะ นี่คือโบสถ์นะ
อ่ะ อ่ะ
สิ่งที่เขาโชว์ให้เมื่อกี้คือมั่ว อุ้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายตายตาย
อ่ะ นั่นไง เอ็งจะเดินกลับเหรอ
ข้าจะเดินกลับ
วันนี้ยังเดินไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ ข้าจะเอาให้ครบ 13,000 แล้วก็9 กิโล
ฮะ
ไปเองไปขึ้นรถไปทุกคนรออยู่
พรุ่งนี้ก็คือ อ้าวทุกคนต้องขึ้น
ไม่ได้ work out ไง
รถละ
ก็คือเป็นการเดินเดินคือการ work out เผาผลาญนึกออกปะเรามาที่นี่เราแบบ ไม่ได้เข้ายิมไม่ได้ไปลากีไม่ได้ไปอะไร
วัน แต่วันนี้เราเข้าป่าแล้วเราก็เดินไปหาถึงน้ำตก
ก็ใช่ไงก็เดินเดินออกกำลังกายอุ้ยมันคือที่ชุดข้าด้วยเว้ยที่มันเลยดูแบบยิ่งโคตรมา
สูง
ก็อยากเห็นกางเกงอยากเห็นกางเกงเดี๋ยวกางเกงแล้วมันจะดูชะนี
เออจริง เออเท่มากเลยว่ะจีบได้ไหม ไอ้ยอย่ามา
ปากเก่งเก่งแต่ปาก
อย่าว่า
ทุกคน
โอ้ยอย่า
เราเจอคนอุ้ยคือเราว่าดีดีดีแต่ปาก
<laughs> ไม่ได้นะเบญจวรรณเขาแบบเอาจริงตลอดเลย มาติดหนวดด้วยกันปะล่ะ
ไม่ติด <laughs> พักนวด ไปไปทุกคนรอ
<laughs> ไปไปต้องขึ้นรถแล้วทุกคน อ่ะ จะไปกับเราปะล่ะ
ไม่ข้าจะเดิน ข้าจะย่อย
โหเองกว่าจะถึงโรงแรมนะ
โอ้ยแป๊บเดียวเดินนี่ก็ถึงแล้วนี่ไงตรงที่โด
อ่ะงั้นเดินไปกับเองก็ได้
นบวกควิดอะ
แต่ไลฟ์ไปด้วยได้ไหม
ไลฟ์ไปด้วยได้
เดี๋ยวพาทุกคนแบบว่าไปชมวิวนะ
เอเดินไปด้วยแต่เอจะไลฟ์ไปด้วยนะ
อืม
นำเลยครับ
โอ้โหคิดผิดปะวะเนี่ย
นำ
ทุกคน
เราไปทางไหนอะ
ทางขึ้นโรงแรมบอกไว้ก่อนมันไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินไปนะเอจะเดินไปด้วยโอเค
ต้องเดินขึ้นเนินอย่างเงี้ยขึ้นเนินอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เขาอยากเดิน เขาบอกเขาจะขอไลฟ์ไปด้วย
วัน
ไป
อะไรอ่ะ
เดินนำ เดิน follow
ฮะ ใช่
พี่อ้วมทำได้ เดี๋ยวแม่อุ้มไหมอ้วม อ้วมหายงอนหนูเถอะ อ้าวทำไมเป็นงอนล่ะ อ้าว คนนี้จำได้ว่าเมื่อวานเนี่ยบอกว่าแบบรักเขาคนเดียวอยู่ดีเนี่ยมาอยู่ที่นี่รักเธอคนละอ้าด้อมนี้ยังไงเนี่ยฮะ
ใช่ไง เออ
เศร้าดีไหม
อา เศร้าเลย
เสียใจดีไหม
<laughs> ไม่เธอก็ฉันที่เศร้ากันอ่ะ
ใช่ไหม
ผัดกันอ่ะ
มันยังไง
แบบนี้หล่อไหม
เราจะเจอวัวอีกไหมนะ
ไหน อ่ะมาเดินเล่น <laughs> เมื่อวานมีวัวอยู่หนึ่งตัว วัวที่ชอบหาเรื่องเป็นวัวสีดำ ตอนแรกเดินผ่านเราไปก็ ไม่ได้ทำอะไรหรอกเนาะ
ไม่ทำ
ก็ดูชิวๆก็ดูแบบเออไม่อะไรหรอก แต่พอเดินผ่านเพื่อนเราเท่านั้นแหละ
ตอนแรกนางขึ้นฟุตบาทมาแล้วระวังรถระวังรถ
เฮ้
คนที่นี่เขาขับแบบไม่มีเส้นอ่ะ
เออเพราะว่าถนนก็ไม่มีเส้นด้วยนะ
เขาก็เลยขับแบบ up to me
อืม
แล้วแต่เขา
คลิปที่พี่โบลงใน story นั่น preview รายการจะไปปะล่ะหรือพรีเวดดิ้งคะ
นะ
อ้าว ฉันยังไม่เห็นเลยเองไปลงอะไรเนี่ย
เองไม่เคยใส่ใจข้าอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ข้าไม่เคยทันต่างหาก <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับใส่ใจ
ข้าเสียใจข้าเสียใจมาก
<laughs> ข้าไม่เคยทันต่างหาก เองมันเร็วขนาดนั้นใครมันจะไปทัน
โอ้ยผ่านไปวันหนึ่งแล้วยังไม่เห็นนี่ไง
หูหนึ่งวัน หนึ่งวันเบญจวรรณ
มันช้าไปเหรอ
หนึ่งวันทำอะไรหนึ่งวันทำเป็นล้านอย่าง
โอ้โหเห็นนั่งอยู่ข้างๆกินขนมงาหาว
ฉันคิดถูกปะวะ
เอ๊ะรถเขาแซงเราไปยังนะ
ฉันคิดถูกปะวะ
ไม่ทันแล้ว
ฉันเดินมาแล้วใช่ไหม ฉันไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ย
ถือว่าย่อย
อ่ะอย่างน้อยมีทุกคนเป็นเพื่อนก็เดินเพื่อนเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ
ระวังระวังระวัง ไปเร็ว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 
โอ้ยระวังระวังระวัง เนี่ยเหนื่อยแล้วอะ เอ๊ะ มันดีเหลือเกิน <laughs>
โคตรคนไทย
ก็คือไม่มีใครเขาเสียงดังเหมือนเราเลยอะ
เสียงดังที่สุดแล้วไกด์งง
<sighs>
มาจ้ะ Let's go ท่อระบายน้ำเขาไม่เหมือนกันสักอันเลย
โอ้ย ฝาท่อเหรอ
อืม
<sighs> ทุกคน อยากจะคุยด้วยแต่เสียงมันหายแล้วอะ
มาขึ้นฟุตบาทไป
มันไม่ได้โดนตัดเสียงนะ
ไปเหนียว
แต่เสียงเราเนี่ยแหละ
วันนี้อ้วมเก่งมากเดินขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้ำตก ทำไม
ยังไงนะเมื่อกี้ ข้าเก่งมากเหรอ
อืม เดินขึ้นน้ำตกแบบ โอ้เมื่อวานนางเหมือนจะป่วยระวังระวังเมื่อวานนางเหมือนจะป่วยแต่แบบโอ้ยพาเดินน้ำตกหายป่วยเลย อะไรอีหนู
หนู
อันหนู
อุ้ยน่ารักจังเลยดูดิดูดิ ว้าย
หมาจรบ้านเขามันดู
หมาแบบใจดีมากอะดูหน้าตาแบบอยากจะเล่นอะ
ขนฟูใจมันน่ารักจังเลยอะ
ดูตาม ตาม ตามมา พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ไม่มีของกิน
ตาอยากจะเล่น มาวอนเหลือเกิน อ่ะ
หมาจรบ้านเขามันก็จะดูฟูๆหน่อยเนาะ
เฮ้ย
แต่ที่เนี่ยหมาจรอ่ะจะมีแท็กทุกตัวเลยนะ
จริง หมาบ้านเขามีแท็กทุกตัวนะที่หู
แท็กทุกตัวที่หู มันก็เลยมีแบบ ไม่ได้เยอะมาก แต่ที่มีก็คือตัวเท่าหมี
หมาตัวเท่าหมี
หมาตัวเท่าหมี
อย่าเรียกว่าหมาเรียกว่าน้องหมี
นะวันนี้เราจะเจออีน้องวัวไหมนะ
เนี่ยชันไหมทุกคนดู
ไม่ชัน
เดินแบบ เข่ากรอบแกรบแล้วนะ เฮ้ย
แค่นี้เอง คือว่าก้น firm ก้น
อ่ะทุกคน
firm ไปไปไปให้ถึง ไปให้ถึง
อีก อีก10 นาที
ไปไปไปเราลองเดินดูสิ
เพื่อนเริ่มจูงแล้วอะ เอ๊ะ เอ๊ะมันยังไงนะ
ลองเดินดู หุย
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนนะ
ฟันออกปาก หนาวเหรอ
เอาก็ออกมาเถอะ
หนาวเหรอ เปล่าเมื่อกี้อย่างเงี้ย
อ๋อ ฉันเริ่มเย็น เริ่มหายใจไม่ทัน
หายใจทางเหงือก เดี๋ยวกลับไปต้องไป curve กับค่าเยอะๆนะคะ heart rate จะได้ดีๆ
เองตอนเนี้ย firm ยิ่งกว่าเขาอีกเองรู้ยัง
ไม่แต่ถ้าออกกำลังกายมาใช่ปะ คือ hamstring จะแข็งแรงจะรู้สึกไม่เหนื่อยมากจะไม่ปวดเข่าปวดขาปวดข้อนึกออกปะ
อ๋อวิธีการชวนเชื่อของโบเบญจวรรณว่ะ
ไม่แต่เราจะมีอีกหลายทริปไง
เอ้ยเอาวะ
นี่เพิ่งจองนี่จะมี2ทริปแล้วนะปีหน้า
<laughs> นี่ก็ไป
<laughs> รู้ยัง
เราจองไปรัวๆด้วย เอ้ยเองขยันเองไปก่อน
อ่ะ
โอ้ยระวังขี้ระวังขี้
เห็น Good night see you 11 Bye bye.
bye bye See ya เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่มาหอบอย่างนี้ไม่ได้ดิวะ ดู ทุกคนมันชันมากนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นทางที่เดินมาไหม
เห็นไหมเธอ เขาเพิ่ง drop เพื่อนเราเมื่อกี้เองแล้วเขาก็ขับผ่านเราไปแสดงว่าเราเดินเร็ว
ใช่จ้ะ
อะไร อ๋ออ๋อ
ไปไป พี่ไป อุ้ย อุ้ยด้านหลังอ่ะ ดู มึงจะเร่ง speed ทำไม มึงจะเร่งทำไมมันเร่ง
มันเป็นโมเมนตัมมันเป็นโมเมนตัมตอนเนี้ยกล้ามเนื้อเหมือนเวลาเราไป curve ใช่ไหมเฮ้ยตอนนี้เราอย่าเพิ่งหยุดกล้ามเนื้อมันทำงาน ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่ burn ถ้าอยู่ตอนนี้มันจะสูญเปล่า ไป ให้มันแบบ
ไม่ต้องเร่งจังหวะก็ได
ให้มันแบ้บ burn ที่สุด
ค่อยๆไปก็ได้ โอ้ยดูทางดู เราเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นเลย โอ้ยถือว่าเดินเร็วอยู่นะ
เฮ้ยเก่งมาก เฮ้ยครบกี่ก้าวแล้วนะวันนี้
ถึงเป้าเองยัง
ครบยัง
โอ้
ค่าเดินไป
หายใจไม่ทันทุกคน
โอ้ย13,000แล้ว เย้
โอ้ยเปลี่ยนเป็นรถได้ไหมวะ
รถเขาไปแล้ว
13,000บรรลุเป้าแล้ว โอ้ย
บ้าอยู่ไทยมันเดินไม่เคยเกินแบบ 7,000อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายนะ
อืม
ถ้าแบบเป็นเดินอย่างเงี้ย
ข้างหลังอะฟ้าสีทองอะ ยังไม่ได้มืดเลยอะตอนนี้สองทุ่มครึ่ง
ตอนนี้
สองทุ่มสี่สิบละ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาจะมาหอบอะไรตรงนี้ให้เห็นจะขนาดนั้น พยายามเก็บอาการแล้วเก็บไม่ได้ แม่เดิน18,000สู้ไหมโห ยายนวลเนิร์ดมาสู้กับเบญจวรรณดีกว่าถ้า18,000อ่ะยายนวลเนิร์ดบอกว่า18,000ว่ะ ล็อกประตูให้เขาก่อน เดี๋ยวนะ อ่ะได้แล้ว เดินขึ้นบันไดอีกเดินมายังไม่พอเดินขึ้นบันไดอีก เอาเว้ย จะผอมก็วันนี้แหละ จะผอมแล้วทุกคน ไง เอ็งเห็นอะไร
เปล่าแค่สวย
เอ็งยืนยิ้ม เอ็งยืนยิ้มเอ็งเห็นอะไร
พรุ่งนี้เราจะย้ายเมืองแล้วไง
เอออุ้ย
enjoy เดี๋ยววันนี้จะนั่งดูเมืองจิบไวน์อร่อยๆไป
มาดูหน่อย
เอ็งจิบข้าวไหมนะวันเนี้ย
วันนี้อ่ะ
เมื่อวานเอ็งเทแล้วนะ เฮ้ยอีก2
<laughs>
วันกลับแล้วนะ
แอ
นี่ดูบรรยากาศอุ้ยซึมซับกับบรรยากาศเมืองไทยไม่มี
โอ้
เมืองไทยหนาวโคตร
เย็นอ่ะ
นี่ไงพี่โป่งรอละ
ทุกคน ไปแล้วนะ
ฮะไปไหน
ไม่บอกทุกคน
อ๋อ
<laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปซึมซับบรรยากาศสักหน่อยนึง โอ้ย
ไปไหนพี่ปอ ดีขึ้นเปล่า
ขึ้นไร
ห้อง
อ่ะ ไปไปไป อ่ะ ทุกคนไปจริงๆแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่ นี่ ลาน ทุกคน นี่ แป๊บนึงนะ อุ้ย ตรงนี้มันสวยอะตอนเย็นอะ
ใช่ชิลต้องไปเอาแจ็คเก็ตไม่งั้นอยากจะออก
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมาเล่น มานั่งเล่นตรงนี้ นี่ ลาน เฮ้ ตรงนี้มันชิลมากเลย แล้วมันแบบว่าเป็นวิวเขาแบบมันนั่งแบบ นั่งชิลที่นี่ได้ อาหารเช้าที่นี่ก็ ไม่ได้แย่นะคนอร่อย แล้วเดินไปมันก็เข้าในเมืองแหละ แป๊บเดียวเท่านั้น เฮ้ยแค่แสงก็สวยแล้วเนาะ ให้ดูความ อลังการของเขาข้างหลัง แต่พออยู่ที่เนี่ยเขามันแบบ มันอลังการมากอะ ดูดิ นี่ เมื่อตอนกลางวันใครดูโบไลฟ์ ที่แบบเป็นสวนดอกไม้แบบสีเหลืองๆอะไรเงี้ยดู นี่ เห็นไหม มันชิลมาก โอ้โห ผมตั้งเลยอะ ผมตั้งไปเลย นี่ เอามาแชร์ทุกคนนะ ไหนๆเราก็มาแล้วนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยอะ ว่ามันชิลมันสวยมากเลย ถ้าใครที่ชอบแบบธรรมชาตินะ มาที่นี่น่าจะกรี๊ดเลยแหละ ดูดิ นี่ดู เขามันสลับกันแบบนี้ แล้วมันเป็น layer แบบ นี่ เป็น layer แบบนี้ดูดิ อันนี้ใกล้ ซูมได้ แต่ว่า ภาพมันก็จะดูแตกๆหน่อยอะนะ <sighs> หายเหนื่อย เอาแหละ ไปแล้ว ทุกคนฝันดีนะ มาแชร์ก่อนนอนนะ หลับฝันดี Sweet Dream บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ